หลังจากที่มีข่าวว่าดีเจเพชรจ้าได้ทำการขอเลื่อนเข้าพบ DSI เนื่องจากโดนหมายเรียกในคดี Forex 3D ไปก่อนหน้านี้ค่ะ แต่แล้วก็ต้องมีเหตุทำให้เจ้าตัวต้องหัวร้อนค่ะ หลังจากเพจข่าวชื่อดังได้โพสต์ข้อความว่าดีเจเพชรจ้าขอเลื่อนหมายเรียก DSI #Forex 3D เอ๊ะ เลื่อนทำไมนะ จากโพสต์ดังกล่าวก็ทำให้คนเข้ามาตั้งข้อสงสัยกันมากมายเลยล่ะค่ะ ล่าสุดดีเจเพชรจ้าก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่าน IG ส่วนตัวค่ะว่า จรรยาบรรณของคุณอยู่ตรงไหน ตั้งใจปั่นข่าวเชิงลบ เพิ่มยอดไลค์ของตัวเอง แล้วทำให้คนอื่นดูน่าสงสัย เพื่อผมแจ้งแล้วว่า 17 สิงหาคม 2566 ผมมีงานจ้าง ขยับเป็น 18 เลื่อนแค่ 1 วัน ถ้าผมรู้ว่ามีพวกไร้จรรยาบรรณแบบนี้ ผมจะเลื่อนเป็นเร็วขึ้น ผิดหวังครับ E จุดจุดจุดไร้จรรยาบรรณหลังจากที่เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความดังกล่าวค่ะ ก็ได้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง และแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย เช่นดีเจต้นหอม ดีเจภูมิ รวมไปถึงอดีตภรรยาอย่างนิวเคลียร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่า เพจคือไม่คิดถึงใจคนอื่นเลยอ่ะ อีกด้วยล่ะค่ะ